นายอภิชาติอายุ 32 ปี คนที่เป็นคนงานเพาะต้นโป๊ยเซียน ถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม เข้าที่แขนทั้งสองข้าง กระสุนไม่เข้าครับคุณปุ้มคุณผู้ชม
ค่ะ 4 นัดเนี่ยนะ
4 นัดกระสุนไม่เข้าเลย เป็นแค่รอยแดงๆ บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองที่แขนทั้งสองข้าง คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าคนงานที่ถูกยิงเนี่ยก็คือนายอภิชาติคนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่กับภรรยาได้ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเองก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าได้ยินคนทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดตามมาก็เลยวิ่งออกมาดูที่ประตูบ้านเห็นมือปืนเดินหนีไปแต่ตอนไม่รู้เป็นใครนะครับในใจสงสัยว่าน่าจะเป็นนายจ้างครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะแล้วก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายวิโรจน์อายุ 50 ปีเป็นนายจ้างจริงๆหลังก่อเหตุแล้วเขาขับรถบรรทุก6 ล้อไปพร้อมกับภรรยาคนเจ็บแล้วทราบต่อมาว่าทั้งสองคนเนี่ยนำของไปส่งที่ตลาดศรีเมืองที่จังหวัดราชบุรีก็เลยตามไปจับตัวได้